สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บุญส่ง Channel ครับผมพยักล้านนาพาทัวร์ชีวิตในต่างแดนครับ วันนี้พยากรณ์เปิ่นบอกว่าหิมะจะตกนะครับเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องอยู่ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปฝ่าหิมะนะครับเนาะฝ่าหิมะไปเลี้ยงงัวครับ <laughs> ไปติดตามกันเลยครับผม เดี๋ยวขอออกจากห้องเลยครับน้อง โอ้ หิมะตกแต่พี่น้องเฮ้ย พอแล้วครับ นี่หน้าห้องครับผมพี่น้อง หน้าห้องครับห้อยเกือบครับเนี่ย ย่างออกมาครับเนี่ย โอ้เพิ่นแม่บ้านออกไปแล้ว อันนี้เจ็ดโมงเจ้าครับพี่น้อง ผลละ หนาอยู่ครับผม อันนี้คือตกประมาณ เป็นว่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ห้อยแมวหยัง เอ๊ะมองกล้องไหนอยดิ มันมืดเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนแจ้งอีกทีหนึ่ง โอ้ขาวโพลนหมดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พอตอนแจ้งอีกทีหนึ่งครับเนาะ อันนี้ กำลังย่างไปฟาร์มงัวครับผม วันนี้เราจะไปเลี้ยงงัวท่ามกลางหิมะครับผม คลิปนี้ เดี๋ยวไปติดตามต่อครับผม ตอนแจ้งๆนะครับเนาะ พอสวนผักกาดขาวแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงกว่านะครับเนาะ นี่ครับบริเวณนาขอกงัวครับผม เอาฝ่าหิมะมาเลี้ยงงัวครับผม มันตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปของัวครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า หิมะตกมันเย็นแบบนี้งัวมันอยู่ได้กะ งัวอยู่ได้เหมือนเก่าครับผม งัวมันเป็นงัวเมืองหนาวนะครับเนาะ อันนี้งัวยังบ่ทันครบปีเลยครับผม ประมาณ หกเจ็ด เดือนครับ เปิดพัดลมมาพร้อมล่ะพี่น้อง เปิดพัดลมตลอดหมดคืนหมดวันเลยครับผมพัดลม เดี๋ยวผมจะพาไปขอขอกซีนะครับเนาะ นี่ตังอย่างไปขอขอกสี่ขอกสี่ขอกห้ามีต้องลุมหมดครับผมพอขาวโพ้นหมดเลยครับผม พอละพี่น้อง ผมมาอยู่เกาหลีสองปีครับผมกำลังหันเนี่ยครับผม หิมะตกหลายๆเนี่ยอยู่ภาคใต้มันบ่ค่อยตกนะครับเนาะหิมะ นี่หน้าขอกสี่ครับผม อันนี้เป็นขอกห้า เนี่ยมันก็ตกอย่างนี้อยู่มันแต่ว่ามันตกตกบ่แห้งนะครับเนาะ พยากรณ์ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม นี่ของนี่เป็นงัวใหญ่ครับผม เดี๋ยวจะไปพอครับ เวลามันเจ้าอยู่ครับเนาะ เปิดไฟพอครับผม มันมืดครับ เนี่ยงัวใหญ่พี่น้อง งัวได้สองปี สองปีไปแล้ว พอพัดลมครับเปิดเปิดทั้งมันตลอดเวลาเลยครับผม หมดวันหมดคืนเลยครับผม นี่เขาก็มาเลี้ยงงัวแบบนี้ครับผมปกติครับ ผมมีอย่างครับพี่น้อง งัวมันเป็นงัวเมืองหนาวนะครับเนาะ แต่เขาก็ต้องพอมันอยู่ครับผม พอว่ามันเป็นเป็นหวัดเป็นไข้ก็มีขี้มูกไหลก็ มันกินข้าวก็ประมาณเนี้ยครับผมแล้วก็ ฮืออาหารฮือยามันปกติครับ เดี๋ยวผมป้าไปขอตั้งหลังขอกครับ อันนี้ด้านหน้าขอกนะครับเนาะ อย่างเลาะมาครับผม ขอกสามขอกสี่ขอกห้าก็เป็นลักษณะเหมือนกันครับผมอันนี้แม่บ้านครับ วันนี้ผมมาตื่นเต้นหน่อยหนึ่งก็ถ่ายคลิปก่อนครับเนาะ แม่บ้านมันมามาก่อนผมก็มาทำก่อนครับผมเนี่ย เอาหัวอาหาร <laughs> คุณส่งก็ถ่ายคลิปก่อนใจเย็น ได้ข่อยลุยต่อครับผม อันนี้ตอนเจ้ามาเขาก็จะเอาเนี่ยเอาหญ้าขึ้นขึ้นจากห้างนะครับเนาะหญ้าเก่ามันครับผม หัวอาหารที่มันกินเหลือ เขาก็เคาะไว้เดี๋ยวเขาก็ฮื้อใหม่ต่ออย่างเงี้ยครับผม พอตั้งหลังนะครับพี่น้อง พอตั้งหลังคอครับพี่น้อง โอ้ อันนี้ที่เป็นฝายครับผมฝายแต่ว่าเปิ่นปล่อยน้ำออกไปนะ มันก็เลยงามมาอีกแบบนึงเลยครับผมขอถุงหน้านะพูดครับผม เขาหมดเลยครับผม ภาคใต้นี่เป็นบางตีเนี่ยบางตีกับว่าตกครับผมผมมาใหม่ๆผมอยู่แถว อุนซานครับผมอันนี้อยู่ควางจูครับผม ผมมาใหม่ๆผมอยู่อุนซานปีหนึ่งบ่มีหิมะเลยครับผมมีตก น้อยๆครับ อันนี้มาอยู่ควางจูก็เลยครั้งแรกครับผมก็เลยตื่นเต้นหน่อยหนึ่งครับเนาะ พอพอละอองมันครับผม พอละอองมัน ตกเข้ามาในขอกงัวครับ เนี่ย อันเนาะ มันก็จะปลิวเข้ามาอยู่ครับ ตางบนตางบนมันมีช่องอยู่ครับเนาะ บนหลังคาครับเนี่ย มันก็จะปลิวปล่อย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 ลงมา เกาะตัวกัน เดี๋ยวผมจะป้าไปหอด้านนอกตอนแจ้งๆนะครับเนาะ โอเคครับบรรยากาศในคอกงัวเอาตัวอีก่อนครับผม หันกลับไปแล้วเนาะเลี้ยงงัว ในบรรยากาศหิมะตกครับผม เนี่ยครับมันยังตกเข้ามาอยู่เนี่ย มันปิวเข้ามาอยู่ครับเนี่ยเห็นป่ะ นี่บรรยากาศด้านนอกครับพี่น้อง โอ้หิมะตกอย่างหลายเลยครับผม นี่เป็นรถหัวอาหารครับ หัวอาหารที่เขา เอ หัวอาหารที่เขาเอ เอาฮือแต่ละขอกนะครับเนาะ นี่เขาฮือขอกสี่เรียบร้อยแล้วเขาจะไปขอกห้าต่อครับผม ขอหิมะยังตกเลยเลยครับผม วันนี้คือแม่บ้านจัดการมาแล้วผมผมถ่ายคลิปอย่างเดียวครับตื่นเต้นครับ <laughs> โอ้ของหิมะโอ้ หิมะตกหลายขนาดครับพี่น้อง พอตั้งนอกดูครับขาวหมดเลยครับผม เดี๋ยวผมป้าไปของัวนะงัวขอกห้าครับผม อันนี้เป็นงัว ขอกห้าครับผม งัวเกือบสองปีแล้วผมเนี่ย ปีแปดเดือนห้องปีเจ็ดเดือนห้อง ใกล้จะครบสองปีแล้วครับผม อันนี้สังเกตด้านข้างก็จะปิดเต้นนะครับเนาะเวลาฝนตกหิมะตกก็จะปิดเต้นของมันครับ ก็มีตัวเองครับผมนอกนั้น เปิดกับปกติครับพัดลมอย่างเปิดก็เปิดปกติครับ เดี๋ยวผมพาไปพอบรรยากาศด้านนอกอีกรอบนะครับเนาะ อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างขอกห้าครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะออกไปพอครับเนี่ย อันนี้คือขอกห้าครับ ตั้งนาก็จะเป็นตั้งเขาครับ ขาวโพ้นไปด้วยหิมะครับผม เวลาตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งครับผม โอ้บรรยากาศดีขนาดครับผมโอ้ฟินเลยครับผม เลี้ยงงัวแบบฟินเลยครับผม หิมะตกครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับผมติดติดตามครับเนาะได้หันกันแล้วครับผม เลี้ยงงัว บรรยากาศหิมะตกเป็นจะได้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ